Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. Ah, so far as the echo, where do we start? You can learn to discover a million stars. Here in the shadows, I know you're scared. Take my hand together, we'll make a stand. We've got to fight to find a way. Dare to fall to find out what to say. No more hate. Just admit that you're just afraid. Deep in the shadows,
ว้าว
I know it's hard to put one foot in front of the other.
วันนี้ ดอกบัว ดินบานค่ะ
Ah, so far as the
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับ Soft Smile แล้วนะคะ วันนี้มามาเจอดอกบัวดินบานสะพรั่งเลยค่ะ ก็ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝนนะคะ ฝนเขาก็เริ่มมาแล้วค่ะ ก็ก็จะเป็นฤดูกาลของดอกบัวดินบานค่ะ ก็ดอกบัวดินเขาจะชอบหน้าฝนค่ะ ตอนนี้เขาก็เริ่มบานนะคะ แต่ก็ยังบานไม่เต็มที่เท่าไหร่ค่ะวันนี้พอดีวันนี้มาเจอเขาแบบบานเยอะค่ะ ก็เลย อ่ามาอัปเดต ค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ค่ะ ดอกบัวดินเขาจะมีหลายชนิดหลายสีนะคะ อันนี้พอดีเรามีสีชมพูค่ะ อันนี้จะออกชมพู อ่อนๆนะคะ ก็จะมีสีส้ม มีสีขาว มีสีเหลือง มีสีแดง มีหลากหลายสีเลยค่ะ ก็ลักษณะ ใบเขาอย่างนี้นะคะ เขาก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆใบหญ้านะคะ นี่ค่ะ เขาจะชอบ หน้าฝนนะคะ แล้วก็ชอบแดดด้วยค่ะ การปลูกของเราคือต้องต้องวางใน วางตรงแดดนะคะ ถ้าเราวางไว้ในร่มเขาจะ ไม่ค่อยออกดอกค่ะ ออกอยู่แต่อาจจะออกน้อยค่ะ แต่ถ้า เขาเจอแดดมากๆ เขาก็จะออกดอกแบบเยอะค่ะ เขาจะออกดอก ดกออกแบบเยอะมากเลยค่ะ เขาจะเป็นนิสัยเขาคือแบบ ชอบฝนแล้วก็ชอบแดดนะคะ ก็เลี้ยงไม่ยากค่ะ แล้วก็สามารถปลูกใส่ได้ทั้งในกระถางและทำเป็นแปลงได้นะคะ ก็อันนี้คือลักษณะดอก ดอกตูมที่เขายังแบบยังไม่บานนะคะ แล้วก็แทงขึ้นมาแบบนี้ค่ะ ลักษณะแบบนี้นะคะ ว่าดอกบัวดินเขาจะพอเขาออกดอกแล้วก็จะแบบอยู่ประมาณ สองสามวันค่ะ แล้วเขาก็จะแทง ดอกอ่าเล็กขึ้นมาใหม่แบบนี้ค่ะเขาแทงแทงดอกใหม่ขึ้นมาแบบนี้นะคะนี่ นี่ค่ะเขาจะแทงดอกใหม่ขึ้นมาแบบนี้นะคะ ถ้าช่วงหน้าฝนคือเขาจะออกเรื่อยๆค่ะเขาโดนฝนเขาก็จะออกมาเรื่อยๆรุ่นนี้ออกมาอยู่ได้ประมาณ สองสาม วันเขาก็ อ่าเฉาลงไปแล้วก็ดอกใหม่เขาก็ดังดอกใหม่นี้ค่ะเขาก็ขึ้นมาแทงแทงขึ้นมาอีกค่ะ ก็คือ ช่วงฤดูหน้าฝนเนี่ยก็คือเขาก็จะออกให้เราได้ ชมเรื่อยๆนะคะ ถ้าใครสนใจเลี้ยงก็เลี้ยงไม่ยากนะคะ ก็หามาปลูกได้เลยค่ะ ขยายพันธุ์ก็ง่ายนะคะ วิธีขยายพันธุ์ก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรค่ะ ก็ใช้หัวเขานะคะ คือการแบบแยกหน่อเขาก็ได้ค่ะ ลักษณะหัวเขาจะเป็นเหมือนกับ หัวหอมนะคะ นี่ค่ะ ลักษณะเขาจะเป็นหัวแบบนี้นะคะ เนี่ยอย่างนี้เราก็สามารถนำไปปลูกได้เลยค่ะ นี่ค่ะ ลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาส่วนหัวแบบนี้นะคะ แล้วก็แยกเขาไปขยายพันธุ์ได้เลยค่ะ เราสามารถปลูกอะไรในกระถางก็ได้ หรือเราจะปลูกทำเป็นแปลงก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบเลยค่ะ ก็ ถ้าใครชอบใคร หลงเสน่ห์ความสวยงามของดอกบัวดินก็ หามาปลูกได้นะคะ นี่ค่ะ ก็ลักษณะนี้นะคะ หัวของเขา แล้วก็นำสามารถนำไปปลูกได้เลยค่ะ
Anger from the war. Let's come together, lift your spirit for the cause. We should be equal, should be living free. All together, one and all.
ค่ะสำหรับดอกบัวดินก็จะประมาณนี้นะคะ ก็วันนี้ก็มาเจอข้าวเบ่งบานพอดีค่ะ ก็เลย มาแบ่งแบ่งปันความสุข ให้ชมนะคะ ก็ เราทำอะไรปลูกอะไรอยู่กับอะไรแล้วแบบ เห็นเขาออกดอกผลิบานแล้วก็มีความสุขค่ะ ก็ก็เลย มาแบ่งปันให้ชื่นชมด้วยกันนะคะ ค่ะ ถ้าใครสนใจ เลี้ยงเขาก็ไม่ยากนะคะ ก็ หามาปลูกได้เลยค่ะ สำหรับเขาก็จะชอบ หน้าฝนค่ะ ชอบฝนชอบแดดนะคะ ความสุขก็ในสิ่งที่ เราหาทำได้เองค่ะ ใครชอบแบบไหน รักอะไร เราอยู่กับสิ่งนั้น แล้วก็จะมีความสุขกับสิ่งนั้นนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. Ah, so far as the echo, where do we start? You can lend.